ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชาวเลนะครับ กับวันนี้เป็นวันตอนบ่าย วันที่ 26 นะครับ ก็ คลิปเมื่อวานนะครับ ก็เพิ่ง มาเก็บลอบนะครับ แล้วก็ ห่อเหยื่อเรียบร้อยนะฮะก็วันนี้ก็มาตามกันว่ากูจะไปวางที่ไหนนะฮะแล้วก็ พรุ่งนี้ กูก็จะมาเก็บ แล้วก็ ย้ายไปเหมือนเดิมนะครับ ตามสเต็ปเหมือนเดิม ก็26แล้วจะครบเดือนหนึ่งแล้วที่ได้ทำคลิปนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะหยุดถ่ายเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มจะเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว <coughs> วันนี้ก็เป็นวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ ถ้าเกิดกรุ๊ปลงคลิปก็น่าจะเป็นประมาณเดือนมีนานู่นแหละ ก็ วันนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็เนี่ยอย่างคลิปที่แล้วที่ได้ดูกันก็คือกรุ๊ปได้ปูเกือบ20 ตัว นะฮะ คร่าวๆก็น่าจะประมาณ18 ตัวมั้งประมาณนั้นกับการเข้าป่านะครับ แต่ว่า คือ ไม่รู้เพราะว่าสภาพอากาศปกติหรือว่ากรุ๊ปห่อเหยื่อ นะฮะวันนี้ก็อยากจะห่อเหยื่ออีกทีนึงแล้วก็จากดูที่คลิปก่อนเนี่ย สังเกตว่ากรุ๊ปวางตามแนวหิน จะมีอยู่ลูกหนึ่งเข้า2 ตัว แล้วตัวใหญ่มากนะครับ แล้วมันไอตัวที่โดนกัดหนีบกล้ามนั่นแหละ ก็วันนี้จะ ขอวางแนวหินซ้ำนิดนึงนะครับ ไม่เยอะประมาณสัก5 ลูกนะฮะแล้วเราก็จะวางตามแนวริมป่าแล้วก็เข้าป่าข้างหลังนั่นแหละที่อยู่ ที่กุ๊บออกมาจากคลองแล้วก็เลี้ยวขวานั่นแหละป่านั้นแหละ ก็ ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณเกือบ2 โมงแล้วมั้งเพราะว่าจากคลิปที่แล้วกุ๊บออกมาตอนประมาณเที่ยงนะฮะ หิวข้าวมาก ก็ ตอนนี้น้ำก็ยังสูงอยู่อะตามจริงแล้วยังไม่อยากจะวางเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ออกมาแล้วเนาะ ก็จะวางตรงนี้สัก ไม่น่าเกิน10ลูกนะครับ จะวางไว้กระจุกเนี้ยแต่ว่าเราจะ ซ่อนทุ่นเหมือนเดิม งั้นไปวางกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มวางลูกแรกกันนะครับก็ ผมใช้รอบลูกนี้แหละ อันนี้ลูกนี้ที่กูไม่หุบเพราะว่าตะขอมันเสียนะครับ ก็เลย เย็ดเท้าว่าไม่ก่อน การวางตามแนวหินเราต้องเช็คให้ดีนะครับ เรียบร้อย ช่วงนี้ก็จะเดินวางนิดนึงแต่ว่า <coughs> ถ้าเกิดมันได้มันก็คุ้มสำหรับการเดินอ่ะ มันต้องเดินแบกรอบ วันนี้ก็ไม่ได้เอาน้ำมากินนะครับก็เมื่อกี้ออกมาเหมือนฝนจะตก ก็แต่ตอนนี้กูก็จะหนีเข้าป่าอีกสักหน่อยนึงนะครับก็เข้าป่าเนี้ยครับยาวๆไปเลย เมื่อกี้ก็ วางไปเยอะแล้ว ก็เข้าป่าได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่ามันเป็นแนวระหว่างทางก็กลัวเสียเวลาก็เลยวางมาเลย นะฮะเพราะว่าเรายังมีเวลาอีกประมาณ3วันในการวางนะครับหลังถึงจะน้ำเสียนะฮะ ก็ วันนี้ก็ เอาเลย เข้าป่านี้กูว่าจะเข้าสักประมาณ10ลูกนะครับ <coughs> ก็ไม่ต้องเข้าเยอะนะครับก็เฉลี่ยความเสี่ยงไป เพราะเมื่อกี้ก็วางห่างๆนะครับวางในคลอง ไปครับเดี๋ยวดูกลุ่มยาวๆนะครับ ครับตอนนี้ก็เหลือรอบอีกไม่กี่ลูกนะครับเหลือไม่มาอีกประมาณ2 4 6 8 10ลูกนะครับ พอดีแบตจะหมด กูก็ขอปิดรายการไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันว่าพรุ่งนี้เราจะได้ปูเยอะไหมนะฮะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชาวเลกับผมเจ้าชายกรุ๊ปนะครับกับวันนี้ก็เช้าวันที่27แล้วเนาะ ใช่ป่าวะ ก็เนี่ย27 28เนี่ยแหละแต่ไม่ใช่26แน่ๆก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคลิป ที่ไปวางรอบเนาะก็เอามารวมกับคลิปนี้เลยเพราะว่า หลังจากนี้จะไม่ลงคลิปวางรอบเดี่ยวแล้วเพราะมันแค่วางรอบก็มันก็ไม่ค่อยได้เห็นอะไรอ่ะ ก็เลยเอามารวมกับผลลัพธ์เลยนะครับว่าที่วางรอบแล้วมันได้ไหมในวันเดียวกันในคลิปเดียวกันเลย ก็จริงๆกูก็มานานแล้วมาตั้งแต่ เที่ยงแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะบ่ายโมงแล้วมั้งก็มารอน้ำนะครับลมมันดันวันนี้มีลมโชยนะครับก็ นี่กำลังนั่งดูลมอยู่มันเป็นลมอะไรมันเหมือนลมตะโก้เหมือนลมอะไรอย่างเงี้ยเลย ก็ รอดูนะครับ ว่าลมมันจะไปทางไหนเพราะว่า น้ำมันยังไม่ค่อยลงเลยน้ำยังสูงอยู่เลยตอนนี้ตีปลากระบอกได้สบายเลยเนี่ย มานั่งเล่นมานอนเล่นอยู่ที่นานละ นอนจนแบตเหลือน้อยขึ้นไปชาร์จที่ขนำน้าแล้วเนี่ย ก็วันนี้ก็ save ตัวเองหน่อยเมื่อวาน กลับไปถึงหน้าดำปึ๊ดเลยเพราะว่าเมื่อวาน ตอนที่มาวางรอบมาเก็บรอบ ไม่ได้ใส่หมวกเนาะเอามาแต่ไม่ได้ใส่ ก็คิดว่า มันแดดร่มลมตกไงที่ไหนได้แม่ง คือไม่ต้องสงสัยว่าทำไมลูกน้ำเค็ม ถึงดำมันเกือบทุกคนนะครับใครที่เป็นลูกน้ำเค็มเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าจะขาวเลย ขนาดท่านอยู่ในบ้านเนี่ยกลิ่นไอน้ำเค็มมันยังเข้ามา นอกจากว่า บ้านท่านอยู่ห่าง นะหรือไม่ก็ไม่ได้อยู่ที่ทางแสงแดดที่ทางลม <coughs> ต้องอยู่ในห้องอย่างเดียวอะขาว แล้วก็ เหยื่อรอบสุดท้าย เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปวางแนวหินแล้วกันเนาะแต่ว่าอันนี้ไม่เก็บละอันนี้ก็วางไว้ในนี้คลอง อันนี้ก็ไม่น่ามีอีก อุ้ยมีเว้ย ตัวแรกครับตัวแรกของวัน นี่ อุ้ยนี่แหละ <coughs> ปูป่า 100% ครับ แน่นปึกดำปี นี่ครับปูป่า 100% สวยเลย แล้วก็แน่นมาก เป็นปูกระเทยพร้อมจะลอกคราบแล้ว ปูแบะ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  โอ้โห 3ตัว ลูกเดียว ปูใบนะไม่ใช่ปูดำ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปเก็บไอ้ที่เราวางเมื่อวานก่อนนะครับที่วางในป่าไว้เดี๋ยวเอาผลงานมาให้ดูครับ เข้าวันนี้เข้าป่าวางปูก็ ไม่มีผลงานมาให้ชื่นชมเลยนะครับเตียนจริงๆ ไม่มีสักตัว เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์รอบแป๊บนึงนะ โอเคครับไปเดินหน้าต่อ ไม่มียังไงก็ต้องเดินหน้าต่อไปดีนะเมื่อวานไม่ได้ลงเต็ม ลงเต็มไม่เหนื่อยฟรีแน่ๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดู นะครับกุ้งต่อม เห็นไหม ลักษณะท่าทางคล้ายๆกุ้งหลวงกุ้งแม่น้ำนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับเพราะมันโตได้แค่นี้แหละแล้วก็มีไข่เลยเห็นไหม อันนี้คือไซส์ใหญ่ของมันละ แต่ก็คือใหญ่กว่านี้ได้ไม่เยอะ มันสามารถใหญ่ได้อีกหน่อยแต่ว่าไม่เยอะแต่มีกล้ามเหมือนกัน ได้เพิ่มอีกตัวแล้วครับ ปูป่า เบ็ด ตกใจ ปลาดุกอีกแล้วเห็นไหม ปลาดุกกุ๊กกุ๊กกุ๊ก ปูใบ ไปครับคลิปนี้ยาวๆเดี๋ยวเก็บอีก2ลูกแล้วก็จะวางยาวแล้ว วันนี้ได้ปู ตัวใหญ่ตัวเดียวใช่ไหม2ตัวผู้เลย งั้น เดี๋ยวผมจะลาไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าคลิปต่อไปนี้ก็เป็นแค่การวางลอบนะครับคนที่เพิ่งมาดูกูเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กูด้วยนะครับเพื่อให้กูมีกำลังใจในการพายเรือต่อไปนะฮะวันนี้ก็ ปิดท้ายด้วย วางลอบยาวๆครับบ๊ายบาย